สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรครบล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ฟังคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะ วางเป็นสูตรครบล่างนะคะ สูตรครบล่าง มาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวสูตรครบล่างสูตรนี้จะเป็นเป็นสูตรใหม่นะคะอาจารย์เขียนไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ เพิ่งจะวางงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ นี่เป็นสูตรใหม่นะคะ ลองชมดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าหากมันเข้ายังไงแล้วงวดหน้าเราค่อยตามนะสำหรับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ในสูตรก็จะใช้ สิบบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่สามมีค่าเท่ากับ x บวกสาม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 และตัวสุดท้ายจะเป็นตัวคงที่ของตัว ตัวที่ ตัวที่ห้านี่ค่ะตัวที่ห้าตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่หก จะเป็นเลขตัวแทนนะคะสำหรับตัวสุดท้ายจะบวกที่ห้า บวกห้าก็คือเลขตัวแทนนั่นเองนะ นี่เรามาดูตั้งแต่งวดแรกเลยค่ะอาจารย์จะทำตั้งแต่งวดที่ออกเก้าสองนะ เก้าสองแล้วก็มาดูที่เก้าสองเลยนะคะ เก้าสองจะเป็นงวดนี้นะคะ กำลังเดินเลยนะคะเออไม่ทราบว่างวดนี้จะไปต่อไหมกำลังไม่น้อยไม่มากจนเกินไป จะทำให้ออกเก้าสองนะคะอาจารย์จะ เฉพาะสูตรนี้จะย้อนไปหนึ่งงวดนะคะ หนึ่งงวด เราก็จะมาทำที่สามหก กันเรามาดูก่อนนะคะเราจะใช้สิบบนหน่วยบน สิบบนหน่วยบน สิบบนเลขหกหน่วยบนเลขแปดเอาสองตัวนี้ก่อนนะคะเอาหกกับแปดมาก่อน หกกับแปดหน่วยครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งที่สาม หน่วยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่สาม ก็คือหนึ่งกับห้าเอาหนึ่งกับห้ามาต่อเลยนะคะหนึ่งกับห้า ทำการบวกกันหกกับแปดเป็นสิบสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะใส่ศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสามเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้าเก้าบวกสามเป็นสิบสองและสองบวกห้าได้เจ็ดนะคะงวดแรกนี้ก็จะมาที่เก้าสอง เก้าสอง เข้าสองตัวนี้นะคะ ลองดูนะ บางท่านก็ชอบนะคะสูตรครบล่างเนี่ยนะคะ บางทีมีเลขในใจอยู่ตัวหนึ่งแล้วไม่ทราบจะไปจับกับตัวไหนก็เอาเศษที่เหลือนั้นจับเลยนะคะ อ่ามันอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะคะแต่ละคนก็ชอบแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน อาจารย์ก็พยายามมาหามาให้หลากหลายแนวทางนะคะคนกับเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะจะบอกให้นะคะ อันนี้เราก็มาตรงเก้าสองเราก็มาดูสิบบนหน่วยบนนะ สิบบนหน่วยบนห้ากับเก้าเอาห้ากับเก้าก่อนเราจะมีหน่วยครั้งที่หนึ่งแล้วก็ร้อยครั้งที่สามก็คือห้าเก้าหนึ่งห้าอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะห้าเก้าหนึ่งห้า ห้าเก้าหนึ่งห้าอ่าหมดเลยนะคะอันนี้บวกกันเป็นสิบ เก้ากับหนึ่งก็เป็นสิบเป็นยี่สิบนะคะได้ศูนย์ อ่าได้เหมือนเดิมนะคะศูนย์ สาม หก เก้า สอง เจ็ดนะคะก็ออกมาที่สามศูนย์นะคะเป็น งวดที่สองอ่าสามศูนย์ ต่อไปงวดที่สามเลยนะคะพอสามศูนย์แล้วก็มาดูที่สามศูนย์เอาทั้งหมดสี่จุดนะคะ สิบบนหน่วยบนนะ สิบบนศูนย์หน่วยบนแปดหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองและร้อยครั้งที่สาม ห้า ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ตัวนี้เลยนะคะศูนย์ แปด สอง ห้า แปดกับสองเป็นสิบก็เป็นสิบห้าอาจารย์ลืมขยับนะคะขอประทานโทษด้วยนะ ศูนย์ แปด สอง ห้านะคะ ศูนย์ แปด สอง ห้าเราก็เอาสามตัวนี้บวกกัน เป็นสิบห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดและตัวสุดท้ายบวกที่ห้าเป็นเลขตัวแทนได้เจ็ดกับสองนะคะไว้ออกห้า ห้า เจ็ดนะคะห้า เจ็ด อ่าเป็นตำแหน่งนะคะครบสิบหน่วยคือห้ากับเจ็ดตรงนี้นะคะ อ่าต่อมามาดูงวดที่ออก ศูนย์ เจ็ดเลยนะคะ ศูนย์ เจ็ดจะเป็นอ่างวดที่สี่นะคะ ดูตรงห้า เจ็ดก่อนเอาสี่จุดมาก่อนนะคะก็คือสิบบนเลขเก้าหน่วยบนเลขเจ็ด หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสี่ร้อยครั้งที่สามเลขแปดก็เก้า เจ็ด สี่ แปด เก้า เจ็ด สี่ แปด เก้า เจ็ด สี่แล้วก็แปดนะคะครบ เอาบวกกันนะคะเก้ากับเจ็ดเป็นสิบหก หกกับสี่เป็นสิบ สิบบวกแปดก็เป็นสิบแปดเอาแปดมาวางแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบและศูนย์บวกห้าได้ห้าก็จะได้แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้าออกมาที่ศูนย์ เจ็ดนะคะก็สองตัวนี้นะคะอยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนะ ศูนย์ เจ็ดนะคะครบบนนะคะไอ้ครบล่างนะคะ ครบล่างศูนย์ เจ็ด ต่อมาเป็นงวดที่ห้านะคะ กำลังเดินเลยนะคะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะ อ่ะกันนี้ก็มาตรง ศูนย์ เจ็ดแล้วใช่ไหมคะศูนย์ เจ็ดเราก็จะมาเอาสี่จุดนะคะสี่จุด ก็คือ หลักสิบบนเลขศูนย์หน่วยบนเลขห้าหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหกนะคะแล้วก็ร้อยครั้งที่สามเลขสอง ศูนย์ ห้า หก สอง ศูนย์ ห้าหกแล้วก็สองนะครบนะคะสี่ตัวบวกกันศูนย์ห้าหกนี่เป็นสิบเอ็ดนะเอาหนึ่งกับสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสามเป็นห้าและห้าบวกห้าได้ศูนย์นะคะ ก็ได้ศูนย์สามนะคะก็มามาเป็น งวดที่ห้าศูนย์สาม อาจารย์ก็จะใส่สีนะคะเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นศูนย์กับสาม อ่าต่อมาเป็นงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วจะเป็นงวดที่หกนะคะ งวดที่หก ก็มี ก็มาดูศูนย์ สามค่ะ ที่จะมาออกหนึ่งศูนย์นะคะที่จะมาออกหนึ่งศูนย์แล้วก็เอาตรงเก่าก่อนนะคะก็คือสิบบนเลขหกหน่วยบนเลขเจ็ดหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขเก้าแล้วก็ร้อยครั้งที่สามก็คือเลขเก้า หกเจ็ดเก้าเก้า เอาหก เจ็ดเก้าเก้านะ หกกับเจ็ดก็เป็น หกสิบเจ็ดเป็นสิบสามสามกับเก้าก็เป็นสิบสองเอาสองกับเก้าก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ เป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งมาวางนะหนึ่งมาวางหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามก็เป็นสิบแล้วเอาศูนย์บวกสามได้สาม สามตัวสุดท้ายบวกด้วยห้า เป็นแปดนะคะอันนี้สามกับแปดเป็นเลขตัวแทนกันนะคะ ก็ได้ตามนี้นะคะหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามแปดนะคะงวดที่แล้วออกมาที่หนึ่งศูนย์นะคะสำหรับ งวดนี้ได้หนึ่งกับศูนย์ ลองดูก่อนก็ได้นะคะว่ามันจะเข้าไหม ถ้าเผื่อใครชอบก็จัดเลยนะคะถ้าใครยังไม่ชอบก็ดูก่อนนะเดี๋ยวถ้ามันเข้าค่อยไปดูทำงวดหน้านะคะนี่เราก็มาดูจุดเดิมนะคะจุดที่เดิมนะ ก็มาดูตามนี้เลยนะคะเราจะใช้หน่วย เออสิบบนก่อนนะคะสิบบนคือเลขหนึ่งหน่วยบนคือเลขแปดหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขแปดร้อยครั้งที่สามเลขห้า หนึ่งแปด แปดห้า ก็มีตามนี้นะคะหนึ่ง แปดแปดห้า แปดสองเป็นสิบหกบวกกับหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะเอาเจ็ดบวกกับห้าก็เป็นสิบสอง เอาสองวางสองบวกสามเป็นห้าห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดและเอาหนึ่งบวกสามเป็นสี่เอาสี่บวกห้าได้เก้านะคะอ่าจะได้ทั้งหมดหกตัวนี้คือสองห้าแปด หนึ่งสี่เก้านะคะ เมื่อตอนเช้านี้อาจารย์วางเป็นเด่นล่างแบบสองตัวก็จะมีนะคะเลขสี่กับเลขเก้ามา ตัวหนึ่งหรือมาด้วยกันก็ได้นะงวดแรกที่ได้สามกับแปดนะคะก็มาออกแปดสามสามแปดอะไรนะนะคะ สำหรับ สำหรับสูตรนี้ก็มีสี่กับเก้ารวมอยู่ด้วย แล้วก็หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยที่เดินมาดีๆก็มีชนกันถึงอาจารย์จัดเป็นทั้งหมดเอ่อสี่สูตรนะคะอย่างละสองสูตรชนกัน สูตรสองสูตรแรกที่มันเข้าของงวดที่แล้วอาจารย์ก็วางไปให้นะคะ ก็จะชนกันที่เลขสองนะคะชนที่เลขสอง หลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ ตัวเลขทั้งหมดที่มี ทุกคนก็ขอสูตรมาที่จริงอาจารย์ก็สอนไปหมดแล้วนะคะ สอนไปแล้วก็ยังมีคอมเมนต์ขอมาอีกนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ค่อยวางใหม่อีกสัก วางใหม่ก็ได้แต่ถ้าเข้างวดหน้าอาจารย์ก็จะสอนให้ตามปกติจะมี อะไรเก้านะคะ มีแปดนะคะ แปดเก้าแปดบวกหนึ่งก่อนเป็นเก้าแล้วตัวนี้จะบวกที่สองเป็นสิบเอ็ดนะคะแล้วก็บวกที่หนึ่งเป็นสองนี่ค่ะอันนี้คือหน่วยนะคะแล้วก็ชนกับอีกหนึ่งสูตรนะคะ ชนกับอีกหนึ่งสูตรก็ได้เป็นเลขสองนะคะที่เด่น และอีกสองสูตรอันนี้มันชนสองสูตรนะคะได้สองเนี่ยได้ตัวนี้นะคะและอีกสูตรหนึ่งก็ชนสองสูตรเหมือนกันนะคะอาจารย์จำตัวเลขไม่ได้นะคะไม่ได้คิดที่จะมาอธิบายในสูตรนี้ก็ให้ไปนี่คือเป็นหน่วยนะคะ สี่ทั้งหมดสี่สูตรอย่างละสองสูตรชนกันมันจะได้ไม่เหมือนกันนะคะเพราะในอีกสองสูตรก็เดินดีมาเหมือนกันมาเสมอกันกับสูตรนี้เลยนะคะแต่มันจะได้เป็นเลขห้าอาจารย์ถึงสรุปให้นะคะหน่วยล่างนี่จะมีสองตัวคือเลขสองกับเลขห้าแล้วแต่ท่านผู้ชมคนไหนจะชอบตัวตรงไหนนะคะก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยเลขสองกับเลขห้านะคะติดที่หน่วยด้วยอันนี้ก็ติดที่เด่นด้วยแล้วก็ยังจะมีเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะคะมีเด่นระยะยาวอีกนะคะ เด่นระยะยาวสำหรับสูตรนี้อาจารย์สอนมานานมากๆเลยนะคะ นานจนอาจารย์บางทีก็แทบจะไม่ได้วางให้เลยนะเพราะว่ามันจะเป็นเลขสี่หลักนะคะ เลขสี่หลักสูตรก็คือนะคะใช้สิบครั้งที่สองแล้วก็วางแล้วก็แล้วก็เอาตัวมันด้วยนะคะแล้วก็บวกกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะก็วางไปเลยนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นสิบครั้งที่สองนะ แล้วก็จะเอาบวกกับหนึ่งนะคะแล้วไล่ไปให้มันครบสี่ตัวนะคะเรียงไปเลยนะคะมาตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งแปดหนึ่งสี่แล้วก็สี่ห้าเนี่ยค่ะ เนี่ยที่อาจารย์บอกนะคะที่ว่าหนึ่งกับหนึ่งสี่เนี่ยมันจะมาประมาณตรงนี้แล้วก็ต่อมาด้วยสี่ห้ามาสองงวดนี้ติดกันเลยหลังจากนั้นจะไม่มีนะคะเลขสี่ ปรากฏเลยนะคะตั้งแต่ออกหนึ่งเจ็ดมานะคะตั้งแต่งวดที่สี่นี้ ยาวมาจนถึงงวดที่อ่าฮะงวดนี้เลยนะคะ งวดปัจจุบันนี่เลยนะงวดที่ยี่สิบสี่นี้ก็จะไม่มีเลขสี่เลยจะมาในงวดนี้หรือเปล่าอาจารย์ยังสงสัยอยู่เลยนะคะ แล้วก็แล้วแต่คนชอบนะคะต้องบวกแต้มด้วยนะ อันนี้สูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรเด่นระยะยาวนะคะมาทั้งหมดยี่สิบสี่งวดนะคะที่อาจารย์บอกยี่สิบกว่างวดแล้วอย่างเงี้ยนะคะนี่นะก็สูตรก็ง่ายๆนะคะแล้วก็เอาสิบครั้งที่สองแล้วก็เดินไปเลยนะคะให้ครบสี่ตัวถ้าใครมีตัวเด่นนะคะที่ไม่เกี่ยวกับเก้ ศูนย์ หนึ่ง สอง นี้ลองเอามาจับดูได้นะคะแล้วอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าสำหรับงวดนี้จะมาว่าเลขหนึ่งนะคะเพราะว่าดับจระเข้ฟาดหางของอาจารย์จะดับที่เลขหนึ่งนะคะอาจารย์สอนไปแล้วนะวิธีการทำเมื่องวดที่แล้วสำหรับแต่งวดนี้ยังไม่ได้สอนให้มันก็ทำเหมือนกันทุกงวดแหละค่ะนะมันจะมีแค่สูตรเดียวนะคะที่อาจารย์ใช้อยู่มันก็มีหลุดบ้างนะคะแต่ถ้าเดาๆเอานะคะสิบงวดที่ผ่านมานี้ก็จะดับอยู่หมดนะคะ สิบกว่างวดมา ลองทำย้อนดูนะคะใครจำได้บ้างนะคะในนี้จะที่เก็บสูตรนะคะจะทำเปื้อนไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์จะลองสอนให้ก็ได้นะคะ วิธีการทำจระเข้ฟาดหางนะคะเดี๋ยวอาจารย์สอนให้ในเศษกระดาษนะแต่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็ใช้แบบนี้นะคะใช้ เอาเลขที่ออกก็คือออกหนึ่งศูนย์ใช่ไหมคะ ล่างออกที่หนึ่งศูนย์เอาเลขล่างนะคะ ทำดับล่างนะคะก็ เอ่อ ศูนย์ตัวนี้ชักลงมานะคะเลขศูนย์นี่ชักลงมาส่วนศูนย์ตัวนี้เราก็มาวางไว้ตรงนี้นะคะฟาดมาที่นี่นะคะแล้วก็ทำการบวกกันหนึ่งกับศูนย์บวกกันก็เป็น หนึ่งนะคะศูนย์กับศูนย์บวกกันเป็นศูนย์แล้วเอาสองตัวนี้บวกกันก็จะกลับหนึ่งอย่างนี้นะคะก็จะเป็นเลขหนึ่งนะคะนะ ที่ที่มายากนะคะแต่มันก็เคยหลุดนะคะมันเคยหลุดแต่งวดที่แล้วอย่างนี้นะคะงวดที่แล้วหวยออกสาม หวยออกศูนย์สามใช่ไหมคะงวดที่แล้วออก ก่อนจะศูนย์หนึ่งออกก่อนจะหนึ่งศูนย์นะออกศูนย์สามอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้วิธีที่อาจารย์ทำให้ชมนะคะเอาสามฟาดมานี่นะคะแล้วเอาสามชักลงมาตรงนี้แล้วก็ทำการบวกกันสามบวกสามเป็นหกแล้วก็ชักสามลงมาเอาสองตัวนี้บวกกันอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เลขเก้าแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ได้เก้าอ่ะก็ดับก็อยู่นะคะเก้าก็จะออกที่หนึ่งศูนย์นะคะก็จะเนี่ยดับอยู่นะคะคืออันนี้คือตัวดับนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ว่าที่ทำย้อนกลับไปนะคะหลายๆงวดมาก็ก็ดับอยู่อยู่นะคะมีหลุดบ้างนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ตลอดไปเลยนะไม่ใช่ดับถาวรนะคะถ้าดับชนเด่นใครชอบก็ลองจัดดูนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับงวดนี้นะเนี่ย ทำแบบนี้นะอ่ะทีนี้เรามาดู ตัวทั้งหมดนี้ที่ได้มันก็จะมีเลขหนึ่งนะคะที่ ที่ไม่ค่อย เอ่อมายากนะคะแต่มัน แล้วแต่ใครจะชอบนะคะทีนี้มีวิธีการจับนะคะอาจารย์ให้ให้ชมแล้วนะทีนี้ถ้าเกิดใครชอบที่หลักหน่วยค่ะที่เป็นเลขสองนี่ค่ะเลขสองกับเลขห้าเราก็เอาส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยอย่างสองนี่ก็เอามาวางไว้นะคะแล้วก็เอาห้าเป็นห้าสองแปดสองหนึ่งสองสี่สองแล้วก็เก้าสองอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่ห้าก็จะเป็นสองห้าแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเก้าห้า ถ้าเกิดเอาตามนี้นะคะแล้วก็ตัดด้วยแต้มนะแต้มมันก็จะชนกันที่ เดี๋ยวอาจารย์อาจจะสอนสูตรแต้มอีกสักหน่อยนะคะมันจะมีทั้งหมดนี้ ห้าตัวนี้นะคะจะ จะมีที่ศูนย์ ศูนย์ แปด แล้วก็ อ่า สอง สามเนี่ยค่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ที่ชนนะ นอกนั้นจะไม่ชนนะคะ อันนี้เด่นที่อาจารย์บอกนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เมื่อสักครู่นี้ก็คือ ก็คือสูตรนี้นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็เอาตรงนี้มาเดินนะคะ สิบครั้งที่สองนี้เอามาเดินนะคะ ก็เก้าศูนย์เนี่ยตัวนี้นะคะ เดินเลยนะคะ แต่เก้าศูนย์หนึ่งสองมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวดติดเลยนะคะ ลองดูนะ แต่งวดนี้จะไปต่อไหม แต่สูตรนี้อาจารย์ก็วางให้ชมเกือบแทบจะทุกงวดอยู่แล้วนะคะ ตามนี้นะ แต่ถ้าเกิดใคร ใครไม่ชอบลักษณะแบบนี้นะคะ ใครไม่ชอบหลักหน่วยที่เป็นเลขสองกับเลขห้าก็น่าจะมีอยู่นะ ถ้าไม่ชอบหลักหน่วยที่เป็นเลขสองกับเลขห้านะคะ อาจจะจับแบบนี้นะคะ จับให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีสองห้าแปดหนึ่งสี่เก้านี่นะคะ ก็จับนะคะ อาจารย์จะเอาสองวางไว้เป็นหลักหน่วยนะคะ เอายืนตามเลขสอง อันนี้เด่นนะคะ นี่เด่น ถ้าเป็นหลักหน่วยที่เดินดีๆนะคะ ตอนนี้ก็ น่าจะกระจัดกระจายไปค่อนข้างหลาย หลาย หลายที่หลายทางแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ อ่ะ เป็นหน่วยนะคะ หน่วยล่างก็จะได้ เป็นเลข อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะ แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกกับ สองเป็นสิบเอ็ด แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง อันนี้คือหน่วยนะคะ เห็นไหม แปดเก้าหนึ่งสอง อันนี้คือเด่นนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เห็นไหมคะ ลองดูนะ จับตัวไหนก็ให้ติด ติดหน่วยล่างในสูตรนี้นะคะ ที่ ที่เดินดีๆนะคะ แล้วก็มีเลือก ที่ตัวเด่นนะคะ มาสักหนึ่งตัวในนี้นะคะ แล้วก็แต้มจะมีสอง สองอันนี้นะคะ ก็คืออันนี้อาจารย์สอนไปแล้วนะคะ แปดศูนย์สองสามสี่ห้า แต่สูตรนี้ยังไม่ได้สอนนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นี้จะชนกันที่ แปดศูนย์สองสาม แล้วถ้าเราตัดที่แต้ม ตัดที่แต้มทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เลือกที่ตัวเด่นด้วย ก็จะเหลือแค่ตัวที่ เข้าทั้งหมดทุกทางเลย คือเข้าตรงนี้ด้วย เข้าเด่นด้วย แล้วก็เข้าแต้มด้วย ก็คือ แปดสอง หนึ่งสอง หนึ่ง ก็จะติดที่ดับจระเข้ฟาดหางด้วยนะคะ ถ้าใคร ชอบก็ใคร ชอบดับที่อาจารย์บอกก็อาจจะไม่จัดก็ได้นะ นอกนั้นก็จะไม่ได้แต้มหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมาได้อีกตัวหนึ่งก็คือ สี่เก้าเลยนะคะ สี่เก้า ตัวนี้ กรณีที่เป็นแบบนี้สูตรนี้ต้องเดินด้วยนะคะ สูตรครบล่างตัวนี้ต้องไปต่อนะคะ เลขมันถึงจะได้ตามเหล่านี้นะคะ ตามนี้นะ อ่ะ ใครอยากจะเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์มาอยากจะชมแต้มล่างเอาสองสูตรนี้นะคะ จับชนกันจะได้แปดศูนย์สองสามเดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยต่อจากสูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่า เออช่วงนี้ก็เป็นช่วงจะพรุ่งนี้ก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์แล้วอาจารย์ลงไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะใครมีเวลาใครมีเวลาว่างก็ชมนะคะ ใครใครไม่ว่างก็ยังไม่ต้องชมเนาะเพราะว่ามีคนรออยู่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลงไปให้เลยแล้วยาวจะถึงพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวดูสูตรแต้มล่างสองสูตรนี้ดีกว่าบางท่านก็ชอบแต้มนะคะเพราะแต้มก็ช่วยทำให้เราสามารถตัดตัวเยอะๆได้นะคะ นี่ค่ะมันก็จะได้แค่นี้เองถ้าจับอย่างเงี้ยสี่ห้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีในเด่นนะระยะยาวอ่ะแล้วก็บวกกันเป็นแต้มเก้าก็ไม่มีในตัวชนตรงนี้อีกนะอาจารย์ก็เลยตัดตัดออกไปก็จะเหลือแค่นี้เองนะคะทั้งทั้งหมดนี้เลยนะเหลือแปดสองแล้วก็หนึ่งสองก็ติดดับก็เหลือแค่แปดสองก็สี่เก้าเนี่ยเฉพาะสูตรนี้นะคะ บางคนก็อาจารย์ก็จะแนะนำนะคะว่าแต่ละสูตรอาจารย์อยากจะให้เลือกไปนะคะ เลือกไปเสี่ยงสูตรละตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะจะไปเลือกเพียงสูตรใดสูตรหนึ่งไม่น่าจะได้นะคะเพราะเราไม่ทราบว่าสูตรไหนมันจะเข้านะคะแต่ละสูตรอาจารย์ก็อยากจะให้เลือกไป เพียง เพียงตัวสองตัวอย่างนี้นะคะเราจะมาฟันธงเป็นชุดเดียวเลยนะคะแต่ละสูตรเราก็ไม่ทราบจะไปสูตรไหนบางท่านก็ชอบสูตรสามสิบตัวนะคะสามสิบหกชุดนะคะสามสิบหกชุดเลือกคัดในนั้นก็ได้นะคะอาจารย์ก็ลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะสามสิบหกชุดนั้นมันมันมันมาในงวดที่แล้วนะคะนะ มีตรงไหนที่อาจารย์ยังไม่ได้บอกอีกคะเนี่ยสำหรับสูตรนี้นะ กรณีที่มันจะเข้านี่มันขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนะคะมันต้องครบล่างด้วยนะคะมันต้องมีตัวเลขพวกนี้ครบด้วยมันเราถึงจะสามารถเลือก มาเป็นคู่ได้แล้วก็มาตัดกับตัวนี้ ใครใครเอาตัวเด่นตรงนี้แล้วก็ไปเลือกจับกับแต้มนี่ก็ได้นะคะแล้วแต่ใครจะถนัดนะคะใครจะฟันออกมาตัวเดียวเลยก็ได้ตัวเด่นเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งสอง ถ้าเกิดหนึ่งมันมันดับจริงนะคะ ก็เนี่ยก็จะมีเลขสองติดอยู่นะคะใน ในตัวหน่วยนี่ค่ะตัวนี้ก็ชนสำสำหรับสูตรที่อาจารย์วางสูตรนี้ไปก็ชนที่เลขสองนะคะ ชนที่เลขสองสูตรอีกสูตรหนึ่งก็ชนที่เลขสองเหมือนกันนะคะ ในหน่วยล่างนะ มันจะชนชนที่สองนะคะเนี่ยชนที่เลขสอง และอีกคู่หนึ่งก็จะชนที่เลขห้ามันมีทั้งหมดสี่สูตรนะสูตรละสองคู่แบบนี้นะ มีใครสงสัยอะไรยังไงก็ ค่อยๆว่ากันไปนะคะเอาตามนี้นะอาจารย์ก็เดี๋ยวอาจารย์จะวางสูตรสูตรแต้มสองสูตรนี้ให้ก่อนละกันนะ สูตรแต้มว่ามันได้แปดศูนย์สองสามนี้จริงไหมนะคะเดี๋ยวลองดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะ แล้วแต่ใครจะชอบนะคะลองแคปหน้าจอนี้ไว้ดูก่อนก็ได้นะคะ นะคะ ตามนี้นะ สำหรับงวดนี้นะคะหรือถ้าเกิดใครจะชอบมันก็จะ ถ้าเป็นแนวตรงหน่วยนะคะที่เป็นเลขสองที่วางไว้ก็จะชนกันนะคะที่จับไว้นะคะก็คือมีชุดเดียวเองนะคะถ้าเนี่ยอย่างนี้นอกนั้นมันแต้มไม่ได้เลยนะคะเนี่ยก็จะมีชุดที่เด่นๆอยู่แค่ แปดสองนี่ นี่ชุดเดียวเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวกลับมาเป็นสองแปดก็จะเป็นเลขมงคลนะคะอ่ะมันก็ไม่แน่นะนะเลขมงคลสำหรับปีใหม่สงกรานต์นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ตามนี้นะอาจารย์ก็ฝากสำหรับครบล่างไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าไม่ทราบจะเป็นสูตรไหนดีอาจจะอาจารย์จะตั้งใจจะลงเป็นแต้มล่างให้เลยดีกว่านะคะแต้มล่างสองสูตรจับชนกันนะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ